สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ ผมม่านน้ำดีไซน์แล้ว Like Heaven นะครับ วันนี้เราได้มาส่งมอบงานสระสวยๆให้ลูกค้าที่น่ารักนะครับ ผมคุณเด๋อระนองนั่นเองสระนี้นะครับ ก็จะเป็นสระขนาด สิบคูณห้า เมตรด้วยกันลึกเมตรสามสิบนะครับผม ก็จะเป็นกระเบื้องในสระก็จะเป็นกระเบื้องพอตโต้ลายธรรมชาตินะครับผม น้ำก็จะออกมาสีฟ้าแบบนี้เลย ส่วนมุมนี้นะครับ ก็จะมีที่นั่งนวดจากุชี่นะครับ ผมมีหัวจากุชี่สามหัวแรงๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบันไดลงสระสามขั้นด้วยกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแพน้ำตกสามแพไหลแรงๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นม่านน้ำปูด้วยหินจิ๊กซอว์นะครับ ท่านใดที่สนใจรับสร้างสระว่ายน้ำสนใจติดต่อได้ที่เรานะครับ ผมม่านน้ำดีไซน์แล้ว Like Heaven นะครับ